กลับมาอีกครั้งกับรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง ไม่ได้ถ่ายมาหลายสัปดาห์เลยนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็นานๆทีจะถ่ายครั้งหนึ่ง วันนี้ฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์ นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีชุมแสง โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้น ขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสะพานหินมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของผู้โดยสารต่อไปตามลำดับ
ขอถ่ายอีกมุมหนึ่งนะฮะ สองหนึ่งหนึ่ง ฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์